สวัสดีครับทุกคนทางช่อง YouTube RJ Station นะครับแล้วก็เพื่อนๆทาง เพจเอะอะเที่ยวด้วยนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวทุ่งทานตะวันนะครับไร่มณีศรทุ่งทานตะวัน อยู่ที่นครราชสีมานะครับ ตอนนี้ก็เข้ามา จะถึงข้างในแล้ว เดินมาเรื่อยๆนะฮะเพราะว่า รถเยอะมากครับ คนก็เยอะ ที่จอดรถก็หายาก ก็เลยจอดข้างนอกครับ แล้วก็เดินเข้ามา จะถึงแล้วอยู่ข้างหน้านี้แล้วเดี๋ยวไปดูนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เห็นข้างหน้านู้นไหมครับนี่ผมเดินเข้ามาพักใหญ่แล้วนะครับ ไกลมากครับ จะขับรถเข้ามาก็เกรงว่าจะหาที่จอดยากนะครับ ก็ เดินเอาแล้วกัน
คนละ40 บาทค่ะ กี่ท่านคะ
บาท40 บาทนะครับ
ตังทอนค่ะ
ไม่เอาตังทอนแล้ว
เหมือนกันทุกที่นะครับก่อนที่เราจะเข้าไปสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนก็ตามก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ทำการลงทะเบียนกันก่อนนะครับ
อุณหภูมิปกติ
เคบับคิงเขาใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ
เห็นแล้วน้ำลายไหลมากเลยครับน้ำผึ้งแท้มันต้องอย่างนี้ครับ มีทั้งรังทั้งตัว มากันเห็นๆเลยนะครับ ไม่แท้ให้มันรู้ไปสิครับ แต่ละคนที่มาถ่ายรูปก็จะแต่งตัวกันสวยๆมาทั้งนั้นเลยนะครับร้านมะพร้าวร้านนี้ก็เป็นร้านน้ำมะพร้าวปั่นนะครับขายดีมากๆคนเดินถ่ายรูปกันมาเหนื่อยๆก็จะแวะมาซื้อน้ำปั่นกันขายดีไม่ดีดูเปลือกแล้วกันครับเป็นกองพะเนินเลยครับ
คนเต็มเลยนะครับ ของกินก็เยอะมากเลยนะครับ นี่ตอนนี้ทานตะวันอยู่ข้างหน้าผมแล้ว
และนี่ก็คือโฉมหน้าของพระเอกของเรานะครับ บริเวณด้านนอกก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับ ก็เลือกถ่ายได้ตามชอบใจ แต่ว่าคนจะเยอะนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็มาวันธรรมดาจะดีมากๆเลยครับ ระหว่างนี้เราก็จะเดินต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไปดูมุมถ่ายรูปที่ด้านใน ต้นทานตะวันนี้สูงมากเลยนะครับ สังเกตดูคนที่เข้าไปถ่ายรูปเนี่ยครับ จะมองเห็นแต่มือชูกันข้างบนไม่เห็นคนเลยนะฮะ ไปลุยกันต่อ ดอกนี้นี่คือใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่กว่าหน้าผมอีกอะ
แจ้ก็ไปจับ ขาโต๊ะให้ด้วยแม่ ยืนได้อะ
เดินเข้ามาด้านในก็จะมีมุมถ่ายรูปนะครับ เป็นมุมสูงให้เราตะปีนขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนก็จะเห็นวิวทุ่งทานตะวันแบบไกลๆเลยนะฮะ ไปกันครับไหนๆเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมพาเดินดูให้ทั่วไปเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูมุมถ่ายรูปที่ต้องต่อคิวกันนานเลยนะครับ กว่าจะได้ถ่ายก็คือมันจะมีบันไดอยู่ตรงกลางทุ่งทานตะวันเลยครับให้เราปีนขึ้นไปนั่งอยู่บนบันได มุมนี้ใครมาก็จะขึ้นมาถ่ายเก็บภาพตรงนี้กันทุกคนเลยนะฮะ ผมก็ต่อคิวอยู่นานเลยทีเดียว กว่าจะถึงคิวได้ขึ้นมาถ่ายสักที
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภาพบรรยากาศสวยๆที่ทุ่งทานตะวันไร่มณีศรเขาใหญ่นะครับ กว่าจะหาทางออกมาได้โอ้โห ต้นมันสูงมากครับก็อยู่ชิดๆกันมาก หาทางออกเดินออกมานี่คันไปหมดเลยครับ ตอนนี้มันก็เริ่ม ไล่ดอกทุ่งทานตะวันสวนแรกก็เริ่มโรยแล้วนะครับ แต่เขาจะมีปลูกไว้อีกสวนหนึ่งแล้วมันก็จะทยอยบาน วันนี้ก่อนลาไปก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่ปุ่ม Subscribe ด้านล่างนะครับ กดติดตามกันไว้นะครับแล้วครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนเราจะได้กลับมาพบกันอีกนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ